ท่านผู้ชมค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ ถ้าท่านอยากฟังนิทานจึงตบมือพัน สวัสดีค่ะ ท่านคณะกรรมการที่เคารพ หนูชื่อเด็กหญิงโชติกาอินเจริญ ชื่อเล่นชื่อคุณทับทิมค่ะ อยู่ชั้นอนุบาล3/1 อยู่โรงเรียนอนุบาลพูนสุข อำเภอ
ตำบล
ตำบลศาลเจ้าโรงทอง อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทองค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่านิทานเรื่องหมาป่ากับลูกแกะค่ะ เชิญรับชม รับฟังได้เลยค่ะ กาลครั้งหนึ่ง ณ ป่าอันกว้างใหญ่ มีลูกแกะขนปุยตัวน้อยกำลังเดินได้อย่างเพลิดเพลิน จนมาเจอลำธารแห่งหนึ่ง ลูกแกะจึงแวะดื่มน้ำด้วยความหิวกระหาย และพูดออกมาว่า อื้อหือวันนี้อากาศแจ่มใสจังเลย ข้าคิดว่าจะวิ่งเล่นต่ออีกสักหน่อย กลับบ้านช้านิดเดียว คุณแม่แกะคงไม่ว่าอะไรหรอกมั้ง ในขณะเดียวกัน ก็มีหมาป่าตัวหนึ่งกำลังเดินมาในลำธารเดียวกันพอดี แถมโชคร้ายที่เป็นหมาป่าเจ้าเล่ห์นิสัยไม่ดี แถมยังท่าทางหิวโซซะด้วย เมื่อมันมองเห็นลูกแกะ จึงคิดจะจับกินเป็นอาหารทันที จึงคิดกลอุบายหลอกล่อ นี่เจ้าลูกแกะ เจ้ารู้หรือเปล่าว่าเจ้ากำลังทำอะไรผิดอยู่ ข้าเหรอท่านหมาป่า ข้าทำอะไรผิดหรอ ข้าแค่ดื่มน้ำอยู่ตรงนี้เท่านั้น <coughs> ลูกแกะน้อยถามด้วยความไม่เข้าใจ กินน้ำนั่นแหละคือความผิดของเจ้า เจ้าทำให้น้ำขุ่นมัวไปหมด ข้าดื่มน้ำไม่ได้ เจ้าต้องถูกทำโทษ แต่ว่าท่านหมาป่า ข้าดื่มน้ำอยู่ปลายลำธาร ส่วนท่านอยู่ต้นลำธาร กระแสน้ำก็พัดมาทางนี้ ข้าจะทำให้น้ำขุ่นมัวได้อย่างไรกันเล่า ลูกแกะน้อยยังคงเถียงอย่างสุดตัว เจ้าหมาป่าเริ่มโมโหและออกอุบายอีกครั้ง เจ้าจะไม่รับผิดเรื่องนี้ก็ได้ แต่ข้ารู้นะ เมื่อปีกลาย เจ้าได้พูดว่าร้ายนินทาข้าลับหลังทำให้ข้าเสียชื่อเสียง และสัตว์อื่นๆ ก็พากันเกลียดข้าไปหมด เจ้าต้องถูกทำโทษ แต่ว่าท่านหมาป่า ตอนนั้นข้ายังไม่เกิดมาบนโลกนี้ด้วยซ้ำ ข้าจะไปพูดอะไรท่านได้อย่างไรกันเล่า ไม่งั้นก็เป็นพี่น้องของเจ้า ตัวใดตัวหนึ่งนั่นแหละ เจ้ามาให้ข้ากินเป็นการลงโทษซะดีๆ แต่ว่าท่านหมาป่า ข้าสาบานว่าข้าเป็นลูกแกะตัวเดียวไม่มีพี่น้อง โอ้ย ไม่งั้นก็เป็นพ่อแม่ของเจ้านั่นแหละ ยังไงข้าก็ต้องกินเจ้าเพื่อเป็นการลงโทษ หมาป่าตอบกลับอย่างเกรี้ยวกราดและได้เดินเข้ามาหาเจ้าลูกแกะตัวน้อย แต่ว่าท่านหมาป่า คราวนี้เจ้าหมาป่าไม่รอให้ลูกแกะพูดจนจบประโยคอีกแล้ว เจ้าหมาป่าอันธพาลก็กระโจนจับลูกแกะที่น่าสงสารกินเป็นอาหารทันที โดยที่เจ้าลูกแกะนั้นไม่มีโอกาสได้พิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง และไม่มีโอกาสที่จะกลับไปสู่อ้อมกอดของคุณแม่แกะได้อีกเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการพูดคุยต่อรองกับคนขี้โกงเป็นเรื่องที่ไม่ควรเสียเวลาด้วยอย่างยิ่ง ถ้าเด็กๆมีคนรอบข้างนิสัยแบบนี้ ก็ควรเรียกไม่เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะคะ เพราะถึงแม้ว่าเราจะไม่ทำความผิดอะไรเลย เขาก็จะหาข้ออ้างมาทำร้ายเราได้ และที่สำคัญเด็กๆไม่ควรไปไหนมาไหนคนเดียว ไม่เช่นนั้นอาจจะเจออันตรายแบบเจ้าลูกแกะในนิทานเรื่องนี้ก็เป็นได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ